สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับทางช่องนันทพงศ์ลำเพลิน Show Official อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ เราก็เดินทางมาถึงสำหรับ อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี สถานที่ที่เราจะมาทำการแสดงนะครับ วันนี้ ก็ค่อนข้างที่สิ ลานปูนอย่างดีเลยนะครับ ใกล้แหล่งชุมชนแล้วก็ แต่ว่ามื้อนี้เช้านี้ มันจะไม่ค่อยมีที่พักนะครับ แดดก็กำลังออกกำลังจัดครับพี่น้อง ถ้าช่วงเช้าๆนี้อากาศก็สิเย็นเนี่ยจักหน่อย ลานบันเทิงแห่งนี้เป็นลานปูนนะครับ น่าจะเป็นตลาด โอ้ย แต่ว่าสิไปพักไปเช่าไปอยู่กันจั่งใดเนี่ยเดี๋ยว กำลังมองหา สำหรับที่นอนกันอยู่นะครับ นอนตามรถมาก็ได้ประมาณชั่วโมงกว่าๆ เดินทางจากอำเภอศรีราชาเข้ามากรุงเทพ เดินทางมาก็สิประมาณ
อาบน้ำดีแห้งมันมา
2 ชั่วโมง ฮะ
นี่ กล้วยเลย
หม้องอาบน้ำ
อาบน้ำห้องน้ำนี่นะ
ห้องน้ำอยู่นี่บ่เพิ่นว่า
ใช่อยู่
มันสิคู่แขวกันบ่ล่ะ
ว่ามัน
นี่หม้องนี้มาเบิ่ง หม้องสิพักเฮาสิพักได้บ่
ได้สิบ่ได้เลย
เดี๋ยวต้องกวาดต้องปัดจักหน่อย เดี๋ยวนะครับพี่น้อง
นี่ยังไงนะ
เดี๋ยวจะพาไปดูที่พักนะครับ <laughs> สิพากันพักเนี่ย
นี่การนั่นจะ
แต่ว่าเฮาน่ะ ได้อยู่แล้ว ตัวสิอยู่ได้บ่นี่
ใส่หยุดแล้ว
ทางในนี่ไหม
ได้
นี่ในห้องนี่ กวาด ปัดถูจักหน่อย เนี่ยโรงแรมสำหรับวันนี้นะครับ
มือนี่มือได้
ได้บ่ ตัวสิอยู่ได้บ่ล่ะ
ซ่า
ไหน
เนี่ยแล้วเหรอ
บ่องซ่า โอ้โห มีอุปกรณ์ด้วยนะครับ โอ้อันนี้เป็นห้องน้ำเก่าตัวนี้เนาะ แต่ว่ามันต้องปัดต้องกวาดดีจักหน่อยเพื่อนเพราะว่าถ้ามีขี้เข็บแมงงอด ต้องปัดต้องกวาดออกดีจักหน่อย เนี่ย แนวมองนี่กว้างอยู่นี่ห้องนี้
ต้องอยู่
เนี่ยห้องนี้เรากว้างอยู่นี่
มีไฟปวด
เดี๋ยวมอเตอร์ไฟแล้วเดี๋ยวเอาไม้เอาหยังกวาดออกนี่ แม่นเป็นห้องน้ำเก่าฮะ เนี่ย ห้องนี้ ฮะ โอเคว่าห้องนี้
น้ำ
บ่มีดอกน้ำแต่ว่ามันเป็นห้องน้ำเก่า เนี่ยครับวันนี้
ห้องน้ำอาบน้ำนั่นวะ นี่มันขั้วเลยนะดีฮะ
ครับวันนี้
อาบมาปวดสีได้สิ
สิพากันนอนหม้องนี้พี่น้องกับเสี่ยว <laughs> เนี่ยแหละบ่นอนทางในพุ่น
นี่แล้ว วะเขาจะปูสัตว์ที่ไปเฉยเราจะไปเอาเนื้อไปของน้ำเขาไหมแต่ทีนี้เนี่ยนั่นแหละว่าไปใช้มือเนี่ย
บ่ แม่นเดี๋ยวเราเข้าไปกวาดกันเข้าไปกวาดเข้าไปปัดเข้าไปกวาดกันเพราะว่าไปพุ่นมันสิแหย่กันโพดแหม
เนื้อไข่แตกแล้ว แม่อยู่
มีอยู่หม้องเดียวนึง
คน
ถ้าบ่นอนบ่ได้นอนมื้อนี้เฮาไข้ขึ้นกำเริบอีกแท้ อาการไข้น่ะกำเริบแท้คันบ่ได้นอนมื้อนี้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปปัดไปกวาดเดี๋ยวหาแนว ปัดออกก่อน บ่ฮู้ว่ามันมีอิหยังแหน่อยู่ในนี่ นี่นะครับสถานที่ที่จะพัก พอได้นอนมื้อนี้ก็สิได้เก็บ ของเก็บหยังเก็บไอ้พวก นี่ออกนะครับ ย่านมันมีขี้เข็บแมงงอดนั่นหรอกหาเทื่อ ปูสาดบ่มีแนวกันแนวหยัง ขออนุญาตเด้อของสถานที่ รีสอร์ทจำเป็นนะครับรีสอร์ทชั่วคราว พอได้นอนจักฮอด ช่วง4 โมงแลง 5 โมงแลง เนี่ย ถ้ามีไม้กวาดออกกวาด ก็คงจะดีเนาะ บ่มีห่มเลยมีแต่หม่องนี้ล่ะอย่างเดียวหม่องเดียว วันนี้เราก็มาทำการแสดงที่นะครับอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีพี่น้องจ๋า อย่าลืมมาให้กำลังแรงใจนะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์ แล้วก็มื้ออื่นเดินทางไป อำเภอปากช่องนะครับปากช่องนครราชสีมาพี่น้อง หม่องนี้มันน่าจะเป็นตลาดเก่านะครับตรงนี้ก็น่าจะเป็นไซต์งานเก่าด้วย ไซต์งานเก่ามันเคยมีห้องน้ำห้องหยัง เคยมีห้องน้ำเคยมีโอ้ยไม้ตะปูซี่ขึ้น มีห้องน้ำเก่ามีห้อง คนพักเก่านะครับ ก็ต้องอยู่ไปก่อนนะครับตรงนี้อยู่ไปก่อนดีก็บ่มีหม่องอยู่ พอได้หลบแดดพี่น้องยามกลางเว็นน่าสิร้อนพอสมควรอยู่นี่ อิหยังล่ะนี่เฟอร์นิเจอร์บ่ ฝากพี่น้อง FC นำนะครับอุ้ย ประชาสัมพันธ์นะครับวันนี้เราทำการแสดงที่ อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี เป็นลานปูนอย่างดีเลยครับพี่น้อง เป็นลานปูนอย่างดีเลยนะครับลานบันเทิงของเราวันนี้ เนี่ย ตอนนี้ทีมงานเวทีกำลังลงนะครับกำลังลงเวทีกำลังเครื่องเสียงเวทีของเรากำลังตั้งนะครับ ทันเวลาแน่นอนเพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณ2 โมงเช้า มันเป็นตลาดนะครับเป็นตลาดเก่าพี่น้อง โอ้ว่าตลาดนัดหรือว่าบ่นัดตลาด นัดหรือว่าตลาดสดไม่รู้แต่ว่ากว้างพอสมควรนะครับเป็นลานปูนอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็มื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องทางปากช่องนครราชสีมานะครับ ไปให้กำลังแรงใจเราอีกครั้งหนึ่ง ก่อนสิเดินทางกลับอีสาน นะครับ วันที่3เราก็เดินทางกลับอีสานกัน พรุ่งนี้วันที่4เราทำการพรุ่งนี้วันที่2เราทำการแสดงที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาแล้วก็วันนี้นะครับ อยู่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีเขต ใกล้ๆกับกรุงเทพปริมณฑล นะผู้ใดอยู่ฟังทางนี้ทางบางบัวทองทางบางใหญ่ บางบัวทองบางใหญ่ปทุมธานีก็ไม่ไกลนะครับนั่งขับรถมาก็น่าจะประมาณ ชั่วโมงครึ่งชั่วโมงก็น่าจะถึงสำหรับสถานที่มื้อนี้ นะครับแต่วันนี้หาที่พักหาที่ซุกหัวนอนกันพี่น้อง นี่ล่ะรีสอร์ท รีสอร์ทจำเป็นสำหรับวันนี้ สำหรับที่พักที่ หลบแดดหลบฝนของเรานะครับตรงนี้แหละรีสอร์ท ขออนุญาตสถานที่เพิ่นแล้วเพิ่นอนุญาตนะครับไม่ว่าอะไร เพราะว่าบ่เห็นว่าจังไดเด้อล่ะ ขออนุญาตนอนเด้อก็บ่ ห้ามนอนเด้อจังซั่นจังซี่ก็บ่ว่าเด้อล่ะเนาะ ครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe ด้วยพี่น้องเด้อทางช่องนันทพงศ์ลำเพลิน Show OFFICIAL อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อจะได้บ่พลาดคลิปดีๆพี่น้องนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่พี่น้องจ๋าคลิปหน้า สวัสดีครับ